สรยุทธคอปรึกษาทางออกสำหรับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวที่โด่งดังและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและถือได้ว่าเป็นคนที่พูดได้ฉะฉานและน่าฟังจึงมีแฟนคลับมากมายที่ติดตามข่าวสารสรยุทธดำเนินรายการ เผยแพร่คำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์แพทย์โควิด สิบเก้า ที่ หกทับสองห้าหกสี่ เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามข้อกำหนดออกตามมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามที่ได้มาประสบการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสาม และต่อมาได้ขยายเวลาการบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปคราวที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นั้น เพื่อให้การบริหารจัดการและเตรียมความพร้อมในการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามแนวทางจัดพื้นที่สถานการณ์ตามข้อตกลงตามกำหนดในมาตรา เก้า หมอยอมรับคนไข้ส่วนใหญ่ที่ติดโควิดอาการไม่มากมาโรงพยาบาลก็นั่งนั่งนอนนอนส่วนคนที่อาการหนักก็ตายในบ้านนายแพทย์เดชธรรมรัตน์อารียอมรับว่าตอนนี้คนไข้มากกว่าจำนวนเตียงถ้าใช้ระบบเดิมๆมันก็จะรับไม่ไหวและไวรัสโควิดนี้ส่วนใหญ่คนที่ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เชื้อลงปอดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งตอนนี้ต้องช่วยชีวิตของคนที่อยู่ในกลุ่มสีแดงที่ส่วนใหญ่อายุกว่า หกสิบ ปีมีโรคอ้วนโรคประจำตัวเบาหวานความดันซึ่งหากอยู่ในกลุ่มนี้แล้วติดเชื้อต้องมีคนมาดูแลใกล้ชิดแต่หากว่าคุณอยู่ในกลุ่มสีเขียวคุณก็ไปนั่งนั่งนอนนอนในโรงพยาบาลมีหมอมาตรวจวันละสองครั้งพยาบาลเอาอาหารมาให้วันละสามมื้อทำอย่างนี้ สิบสี่ วันทั้งในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามซึ่งการกระทำแบบนี้ทำให้ผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงหาเตียงไม่ได้เพราะสีเขียวไปค้ำในระบบเราต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชนว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่ในกลุ่มสีเขียวและฉีดวัคซีนแล้วโอกาสจะเป็นกลุ่มสีเหลืองและสีแดงก็น้อยอีกและถ้าอยู่ในกลุ่มนี้อาจจะใช้บ้านของท่านเป็นที่รักษาแต่จับตาควบคู่กับคุณหมอที่รักษาท่านโดยให้หมอปฐมภูมิหรือหมอประจำครอบครัวมาช่วยดูหมอยอมรับโควิดสายพันธุ์เดลต้าติดเร็วกว่าเดิมจากนี้ตั้งเป้าหมายตรวจวันละแสนนายแพทย์เดชธรรมรัตน์อารียังกล่าวอีกว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้านั้นติดเร็วทำให้ภาวะผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นและเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมาเช่นหาที่ตรวจยากจึงต้องหันมาใช้ Rapid Test หากไม่ใช้ก็เกิดปรากฏการณ์คนไปตรวจนั่งรอตั้งแต่ตีสามตีสี่บางทีตรวจก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ไปรอกันตรงนั้นก็เสี่ยงติดเชื้ออีกแต่ว่าถ้าหากใช้ Rapid Test ก็จะทำให้ตรวจได้เยอะขึ้นตั้งเป้าหมายได้วันละแสนและหากป่วยก็อยู่กับบ้านได้มีอะไรก็โทรมาได้เลยมีเครื่องวัดออกซิเจนให้มีอาหารให้เพราะปัจจัยที่ทำให้ไม่ต้องออกจากบ้านทุกวันหมอจะวิดีโอคอลเพื่อเช็คว่าคนไข้เป็นอย่างไรบ้างซึ่งระบบนี้ใหม่แต่ได้ผลเราเชื่อว่ากลุ่มคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล